สัก สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง
ค่ะ
ในขณะที่
อือฮึ
ดี แท็ก ประมาณ สามสิบ สามสิบเอ็ด
อืม
โอ้
อ่ามันจะต่างกัน
เยอะ
อืม
นะ Net Margin ก็ต่างกัน
ค่ะ
ครับ
อาร์ โอ อี ก็ต่างกัน
อืม
อือฮึ
อาร์ โอ อี เนี่ยจริงๆ ห้าหก ปีมาเนี่ย Advance เนี่ยจาก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ มาตอนนี้ประมาณสัก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ ดี แท็ก เนี่ยจาก สิบ นะ ตอนนี้มา สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
นี่คือ ห้า ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
จริงๆ พองบการเงินตัวนี้มันบอกอะไรบ้างไอตัว สองสาม อย่างเนี่ยมันบอกได้ถึงประสิทธิภาพการบริหารงาน
อืม
การหลายๆ อย่างเลย เช่นว่าผู้บริหารทำอะไรไปบ้าง
ค่ะ
ถ้าเราสังเกตเนี่ย คือผมตามตาม Advance มาเยอะหน่อยนะครับดี
อ่าครับ
แท็ก อาจจะตามตามน้อยหน่อย Advance เวลาบอกผลประกอบการอะไร หรือเวลาคาดการณ์รายได้อะไร ถ้าเราสังเกตนะ
อือฮึ
เขาจะทำได้เสมอ เขาจะ conservative มาก
อืม อืม
ครับ
อย่างปีที่แล้วเนี่ยตอนต้นปีเขาคาดว่ารายได้จะโตสัก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่พอจบปีโตไปได้ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ ดี แท็ก พี่ไม่ได้ตาม ถ้าทดลองศึกษาดูพี่ลองลองศึกษาดูเพิ่มดูว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับ
อืม
อีกประเด็นหนึ่งเนี่ย เรามาดูมุมมองของลูกค้าสิ
อืม
ครับ
อ่า ลูกค้าเวลามอง Advance กับ ดี แท็ก มองยังไงบ้าง คือมันสะท้อนจากในตัวอย่างหนึ่งเหมือนกันว่า รายได้เฉลี่ยต่อเลขหมายหรือ
อืม
ครับ
ที่เราเรียกว่า อาร์ พี ยู เนี่ยนะครับ Advance เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ
อืม
แต่ ดี แท็ก อยู่ที่ประมาณสัก สองร้อยสิบ บาท
ค่ะ
ครับ
นะครับ พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเกิดอะไรขึ้น อ่า อ่าเราเราเคยได้ยินเมื่อปี สอง ปีที่แล้วมาที่ว่า ดี แท็ก อาจจะมี
อุบัติเหตุทางโครงข่ายใช่ไหมคะ
ใช่ ที่ต้องอะไรนะ เครือข่ายเสีย
อา
ครับ
ห้าครั้งใน เก้า เดือนอ๋อซึ่งดังมาก
ค่ะ อืม
เสียครั้งสองครั้งแรกทุกคนอาจจะไม่ได้สนใจ แต่ห้าครั้งใน
ค่ะ
เก้า เดือนทุกคนได้ยินหมดเลยเกือบทั้งประเทศเลยใช่ไหมฮะ
อืม อืม ค่ะ
พอมาฟังปุ๊บเนี่ย perception อาจจะ
แย่ลง
ลดลงไปบ้างว่า เอ้ยโอ้
อืม
เอ๊ะ อย่างนี้เกิด doubt in doubtful หรือเปล่าสำหรับลูกค้าทั่วไป
ค่ะ อืม
ตรงเนี้ยมันเลยทำให้ พี่ก็จะดูว่าการที่ อาร์ พี ยู ของ Advance มาดีกว่า ดี แท็ก ก็เลยเป็นตัวสะท้อนว่าลูกค้าที่ส่วนใหญ่กับ Advance เนี่ยน่าจะเป็นลูกค้าที่มีพรีเมียมมากกว่า
อืม
ครับ
การที่มีลูกค้ามีพรีเมียมที่อยู่กับ Advance มากกว่าเนี่ยลูกค้าพวกเนี้ยพี่ว่าจะอ่อนไหวกับราคาน้อยมาก
อื
อือฮึ
ม
ไม่ค่อยอยากเปลี่ยนเบอร์เท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
ขอให้คุณบริการที่ดี
อืม
จ่ายดีกว่านิดนึง เราไม่อยากไปไหน
ค่ะ
ครับ
อ่า พยายามมองสามมุมมองนี้มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็จะได้มา balance เอาอีกที แต่ว่า แต่ ดี แท็ก ก็อย่าลืมว่าก็ได้ประโยชน์เหมือนกันจริงๆ จากสามสิบลดเหลือ
ครับ
หกเพราะฉะนั้นตรง
ค่ะ
อือฮึ
เนี้ยใครที่ชอบ ดี แท็ก ก็ต้องไปทำตัวเลขตรงนี้ให้ดีๆว่าแล้วอีกหลายปีข้างหน้า
อืม
ดี แท็ก จะเป็นยังไง
อืมแต่นอกจากนั้นถ้าเรากลับมามองที่กลุ่มอุตสาหกรรมกันบ้างค่ะเท่าที่พี่ทศไปคุยกับผู้บริหารมาเนี่ยปัจจัยอื่นๆที่พี่ทศนำมาพิจารณาเพิ่มเติมก่อนการตัดสินใจลงทุนในกลุ่ม
ครับ
Mobile Operator เนี่ยมีอะไรอีกบ้างคะพี่ทศคะ
คือจริงๆมันจะมีอีกประเด็นหนึ่งนะฮะที่ที่ผมรู้สึกกลัวๆอยู่เล็กๆก็คือ
อืม ค่ะ
คือเรามองว่าโอกาสในอนาคตเนี่ยมันเป็นเรื่องของ สามจี
อืม
สามจี มันก็เป็นเรื่องของการให้บริการทางด้านข้อมูลเป็นหลัก
อืม
ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่เดี๋ยวปัจจุบันเนี้ยมันก็เริ่มมีการแม้แต่การโทรศัพท์เนี่ยปัจจุบันก็เริ่มมีการโทรศัพท์ผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆเช่น Skype
อืม
ไลน์ อะไรผมเห็นเพื่อนๆผมหลายๆคนเนี่ยเริ่มละเริ่มโทรหาแฟน
ค่ะ ค่ะ
นานๆเนี่ยฮะกด ไลน์ คลิกหาแล้วก็ไม่เสียค่าบริการเลยสักนิด
อา
เพราะฉะนั้น มันก็เป็นไปได้นะฮะว่าพอ Data มันดีขึ้นเนี่ย รายได้ของ Data มันเพิ่มขึ้นก็จริง แต่มันจะกลับกันในมุมมองของรายได้ของด้านเสียงที่มันจะลดลงสุดท้ายแล้วมันจะทำให้เหมือนกำไรมันไม่ได้เพิ่มมันคงที่หรือไม่ก็ลดลงหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าพี่มีมุมมองไงบ้าง
ค่ะ
เอ่อเคยอ่านเจอของต่างประเทศบ้างแต่พี่พี่ไม่ค่อยแน่ชัดนะครับแต่ว่าหลายประเทศส่วนใหญ่จะคล้ายๆกัน
ครับ
คือพอการใช้ข้อมูลเพิ่มขึ้น
ค่ะ
การใช้เสียงหรือว่าเรียกว่า voice เนี่ยจะลดลง
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาคนจะคุยผ่านไลน์ผ่านอะไรกันมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับทีนี้เนี่ยมาดูของเมืองไทยว่าเป็นยังไงคือเคสเนี่ยคือต่างประเทศเนี่ยมันมีข้อเสียอยู่นิดหน่อย
ครับ
คือค่าโทรของเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างแพงเมื่อเทียบกับค่า Data
ค่ะ
อือฮึ
คือราคาจะสูงในการโทรแต่ละครั้งหรือต่อนาทีอะไรก็ตามแต่ของไทยเราเนี่ยแต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราจำกันได้เนี่ยนาทีมันเคยละสี่ห้าบาทจน
ครับ
อืม
มาถึงสามบาทใช่ไหมครับจนพอทรูเข้ามาในตลาดโอ้มีการโปรโมชั่นอะไรกันมากขึ้นเนี่ยจนสุดท้ายตอนนี้ผมว่าเราจ่ายกันเฉลี่ยไม่ถึงนาทีละบาท
ค่ะ อืม
ครับ
นะครับถ้าเฉลี่ยไปเอ่อพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยจริงๆค่าโทรของเราเนี่ยมันไม่ได้แพงแล้วเมื่อเทียบกับ Data
ค่ะ
อือฮึ
นะ
อืม
พอเป็นประเด็นนี้ปุ๊บอ่ะผมคิดว่าแล้วการใช้ Data ของเราเป็นยังไงตอนนี้
ค่ะ
การใช้ Data ของเราตอนนี้ถ้าดูโครงสร้างรายได้ของทั้ง สองสาม บริษัทที่เรามีทั้ง Advance ทั้ง ดี แท็ก นี่นะครับ
ครับ
สัดส่วนรายได้ของการใช้ Data เนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เมื่อเทียบกับรายได้ของบริการ
ค่ะ
อือฮึ
ที่เหลือแสดงว่าจะเป็น voice ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
คือตรงนี้สัดส่วนเรายังน้อยมาก
ค่ะ
ผมคิดว่าโอกาสที่หลังจากที่เราได้ สามจี กันใหม่แล้วเรากำลังจะต้องลูกค้าเปลี่ยนมือถือเพื่อมาใช้สมาร์ทโฟนมากขึ้นเนี่ยอัตราการเติบโตของ Data ตรงนี้น่าจะเยอะขึ้นเยอะขึ้น
อืม
ในขณะที่เสียงเนี่ยอาจจะลดลงบ้างแต่ในเมื่อค่าโทรไม่แพง
ค่ะ อืม
ผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยยังมี character ที่บางครั้งยังต้องการโทรคุย
อืม ใช่ เพราะบางทีโทรผ่าน
อืม
ไลน์ อะไรมันก็ติด ๆขัด
อ่า
ทีนี้เนี่ยพอตรงนี้ Data เนี่ยมันอาจจะขยับขึ้นไปอีกกว่านี้ก็ได้นะครับ
ๆค่ะอืม
แต่ทีเนี้ยพี่ก็เข้าใจว่า Data รายได้ Data เราเพิ่มขึ้นแต่
ครับ
Voice เนี่ยมันจะต้องคนก็อาจจะคิดว่าหนึ่งบวกหนึ่งได้สองหรือเปล่าหนึ่งบวกหนึ่งอาจจะไม่ได้สองแต่พี่คิดว่าหนึ่งบวกหนึ่งอาจจะได้
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ด ก็ได้
อืม
หมายถึงว่าผลลัพธ์ที่จะออกมาในสิ่งนี้
อืมอืม
ค่ะอ๋อเพราะฉะนั้นไม่ว่าส่วนประกอบหรือว่า
นะครับ
ครับ
component ของตัวรายได้นั้นจะเป็นยังไงกันบ้างเนี่ย แต่ว่าโดยรวมแล้วเอาเป็นว่าค่าใช้จ่ายต่อหมายเลขหรือว่าตัว
อืม
อาร์ พี ยู มากขึ้น ถือว่าโอเค
ใช่ ประเด็นคือต้องดู อาร์ พี ยู
ค่ะ
นะครับต้องดูรายได้เฉลี่ยต่อเลขหมายสำคัญกว่าครับเพราะว่าเวลาเวลาบริษัทต่างๆเนี่ยเขาจะเอาแพ็กเกจเข้ามาเนี่ยเราต้องดูว่าเขาจะ bundle ยังไงบ้าง
นั่นคือเรื่องของส่วนประกอบรายได้นะคะ ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ว่าเรื่องรายได้เนี่ยแหละค่ะที่อาจจะเกิดการแย่งชิงกันมากขึ้นด้วย
ครับ
เพราะว่าปัจจุบันเองเราก็เห็นแล้วว่าโปรโมชั่นเริ่มเยอะขึ้น
อือฮึ ครับ
พี่ทศมองประเด็นนี้ยังไงคะ หลังจากที่คุยกับคุณวิเชียรมา
คือคือจริงๆประเด็นเนี้ยผมว่าค่อนค่อนข้างสำคัญนะแล้วก็อยากจะเป็นประเด็นที่ที่อยากจะสอบถามทางพี่ประชาเหมือนกันว่าอยากจะขอความเห็นเกี่ยวกับเรื่องสงครามราคาเพราะว่าผมมองว่าสัญญาณมือถือเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มันเป็นอะไรที่ถ้าเรียกในภาษาการลงทุนอาจจะเรียกว่ามันเป็น commodity คือมันไม่มีความแตกต่างกันระหว่างบริษัท
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าวิเคราะห์กันดีๆเนี่ยสุดท้ายของการแข่งขันเนี่ยมันจะไปจบที่เรื่องราคาหรือเปล่า
เอาของเราเนี่ย ตอนจริงๆ ตอนนี้ Mobile Operator เนี่ยจริงๆ มีแข่งขันทั้งหมดอยู่ ห้ารายนะ
ค่ะ
ถ้ารวมถึง
อือฮึ
ที โอ ที กับ แคท ด้วย แต่บังเอิญว่า
อืม
เอ่อ ที โอ ที กับ แคท ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยประสิทธิภาพการดำเนินงานอาจจะยังสู้ สาม
ส
เอกชน สาม รายไม่ได้
อืม
จริงๆ สาม รายเนี่ยเท่าที่ผมมามองเนี่ยมันจะไม่มากไปไม่น้อยไป
อืม
อือฮึ
ถ้า หนึ่ง รายเนี่ยจะกลายเป็นผูกขาด
อ่า
ค่าโทรของบ้านเราทั้งประเทศจะแพงมาก
ค่ะ
อือฮึ
นะครับ แต่ถ้าเยอะเกินไปก็ไม่ดี
อืม
อย่างอังกฤษเนี่ยเยอะมากเนี่ยเยอะจนโอ้โห หลายเจ้าขาดทุน เพราะฉะนั้นจริงๆผู้ประกอบการมากเกินไปก็ไม่ดีอีก
อืม
อือฮึ
เพราะว่าถ้าเกิดแข่งขันกันราคามากเกินไป เสียหายทั้งสองฝ่ายนะครับ ไม่ได้เสียหายอย่างเจ้าเดียวประชาชนก็จะเสียประโยชน์เราจะไม่ได้ใช้บริการดีๆเลย
อืม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นผมว่าในเมืองไทยเนี่ยประมาณสักสามรายที่เป็นเอกชนเนี่ย
ค่ะ
ผมว่ากำลังดี
ค่ะวันนี้ทีน่าเชื่อว่าว่าที่ VI ทุกท่านนะคะน่าจะได้เห็นภาพที่ครบถ้วนแล้วก็สมบูรณ์ของการลงทุนระยะยาวนะคะผ่านการพูดคุยกันของกูรู VI นะคะนั่นก็คือพี่ประชานะคะที่วันนี้สละเวลามาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ด้วยต้องขอขอบคุณพี่ประชาเป็นอย่างมากนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
และที่สำคัญค่ะอีกหนึ่งท่านนะคะนั่นก็คือพี่ทศนั่นเองนะคะอยู่กับเราตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วอุตส่าห์ไป company visit แล้ววันนี้ก็มาแบ่งปันมุมมองแล้วก็ข้อมูลดีๆให้กับนักลงทุนกันด้วยนะคะขอบคุณพี่ทศมากๆค่ะ ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าคุยกันอย่างออกรสออกชาติจริงๆ ได้เห็นมุมมองของบรรดานักลงทุนกันไปแล้วนะคะ ช่วงหน้ายังมีมุมมองของนักวิเคราะห์ต่อค่ะ ต่อกลุ่ม Mobile Operator นั้นจะมีมุมมองกันอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราอดใจรอสักครู่ติดตามกันต่อช่วงหน้าค่ะ